เดินลงรถนะ เดินลงไปแล้วเขามุมที่ว่าจะทางตรงนี้ไปแล้วเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์มาเขาบอกว่าเดี๋ยว
อ๋อในรถมีอะไรบ้างอะ ฮะ
ที่เป็นของหนูใช่ไหม มีกระเป๋าตังค์แล้วก็มีโทรศัพท์ค่ะ
เออ
แล้วก็เสื้อกันหนาว คือพอทีแรกแล้วเขาถอยไปแล้วเขาบอกว่าลงไป หนูเห็นเขาลงไปแล้ว หนูก็เลย หนูว่า หนูไม่คิดว่า
แล้วไปเจอเขาที่ไหนอะ
ก็
นัดเจอกันยังไง
เขาบอกว่าเขาอะมาเก็บตังค์ที่ปากน้ำทีนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเลี้ยงข้าว ทีนี้หนูมาธุระ ที่ธนาคารพอดีหนูก็บอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เอารถอะไปจอดหน้าสินฟ้าก็ได้เดี๋ยวเขา แวะรับหนูก็จอดรถไว้แล้วก็ขึ้นรถมาเขาก็ขี่วนมาผมมาจอดตรงนั้นเขาบอกว่าซื้อไปสั่งไก่ให้หน่อยเดี๋ยวเขาตามไปจ่ายตังค์เขาก็เดินลงไปก่อนหนูอีก เขาไปยืนตรงมุมนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุยธุระกับเพื่อนแป๊บนึง สั่งไก่ก่อนอย่าเดินตามไปจ่ายตังค์หนูก็เห็นเขายังคุยโทรศัพท์ก็เห็นอยู่อะค่ะแต่ว่าเขาก็อยู่ข้างค่อนข้างจะมุมมืด หนูก็มองเขาตลอดเพราะว่าหนู หันไปว่าจะสั่งไก่พงะ หันมาอีกทีนึงเขาก็ขับรถปิดไฟขับรถออกไปแล้วอะค่ะ
นั่น
ก็เขาถามเขามาขอเป็นเพื่อนในบีทอล์คทีเนี้ยเขาทีแรกเขาถามว่า เงินพอใช้ไหมหนูบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าของหนูอะพอใช้ถึงเขาบอกว่าติดต่อถามติดต่อคนให้หน่อยสิว่าใครที่ว่าเงินไม่พอใช้มั่งเขาอะอยากเขาจะรับเลี้ยง
อืม
ทีนี้หนูก็ติดทีแรกอะหนูติดต่อเพื่อนให้เขาแต่เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่า เขายังไม่พร้อมตอนนี้เขาว่าอย่างนี้ทีนี้ก็คุยคุยไปคุยไปเรื่อยๆทีนี้เขาก็ คุยคุยเรื่องธรรมดาคุยจิปาถะว่าทำงานที่ไหน ทำอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันมีกลุ่มขับเราเข้าไปคุยอะไรเงี้ยบางคนที่ดีหนูเจอเยอะไม่ใช่นัดเจอไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนัดมาบางทีกินข้าวมาเฮฮากันบางทีมาเที่ยวกันหนูยังเคยค่ะเพราะประจำในตอนนี้เพื่อนในบีที่ว่ารู้จักเห็นหน้าค่าตาที่ว่าเที่ยวกันอยู่ก็ยังมีค่ะแต่ว่านี่คือครั้งแรกของหนูเลย
ล่ะขอแล้วอยากให้เตือนยังไง
ใช่ ก็เตือนว่าระวังนิดนึงระวังเพราะว่า คนเราเดี๋ยวนี้น่ากลัวมาก ยิ่งสื่อออนไลน์ น่ากลัวจริงๆค่ะ ตอนนี้ รู้ รู้แล้วไอ้ที่เขาแบบออกข่าวเนี้ยเราไม่นึกว่ามันจะถึงตัวเรา เราชะล่าใจว่ามันมีที่อื่นบ้านเรายังไม่มีข่าวแต่ว่ามันก็ ถึงแล้ว ไม่รู้แต่ว่า หนูไม่รู้ว่าเขาหากินแบบนี้มานานแล้วยังแต่มันน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ สื่อมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษ
ดี
ดียังทองยังอยู่อย่างว่า
หลอกมาแล้วเห็นไหมเข้าพาไปเข้าโรงแรมแล้วบีบคอมีเยอะแยะ